สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง C-reporters พื้นที่สาธารณะที่คุณผู้ชมสามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณมาได้ที่นี่ค่ะ ทั่วประเทศเรามีจุดตัดทางรถไฟประมาณ 2,500 แห่งนะคะ ส่วนใหญ่ยังคงขาดความปลอดภัยค่ะ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีเครื่องกั้นหรือไม่มีสัญญาณไฟแจ้งเตือนที่ชัดเจนนะคะ เมื่อความปลอดภัยไม่สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึง จึงทำให้ช่วงเวลาที่ผ่านมาเรามักพบอุบัติเหตุบริเวณจุดตัดทางรถไฟกันบ่อยครั้งค่ะ คุณจันจิลาทาบายาหนึ่งในผู้เข้าร่วมอบรม BackPack Jonurlist จึงหยิบยกประเด็นเรื่องความปลอดภัยจุดตัดทางรถไฟมาตั้งคำถาม ก่อนที่จะสะพายเป้ลงพื้นที่สำรวจเรื่องนี้ค่ะ
จุดเริ่มต้นของการเดินทาง มักเพื่อแสวงหาคำตอบอะไรบางอย่าง การเดินทางครั้งนี้ จุดเริ่มต้นอยู่ที่ชุมทางรถไฟบางซื่อ เรามาที่นี่เพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับปัญหาเรื่องจุดตัดทางรถไฟ ก่อนหน้านี้กระทรวงคมนาคมได้จัดทำแผนแก้ไขจุดตัดทางรถไฟ เพื่อแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง และจากประมาณ 2,500 แห่งทั่วประเทศพบว่า จุดตัดทางรถไฟในประเทศไทยยังคงมีความปลอดภัยที่ไม่สมบูรณ์
โปรดทราบผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับ ขบวนรถเร็วสายเหนือขบวนรถไฟฟรีเพื่อประชาชนขบวนที่109จากกรุงเทพไปต่างจังหวัดนะครับ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารแล้ว กรุณารอรับการโดยสารในชานชาลา
ที่นี่มีจุดตัดทางรถไฟ มีชาวบ้าน ผู้คน นักเดินทาง แม่ค้า ที่ต้องใช้พื้นที่นี้สัญจรอยู่ทุกวันเป็นประจำ เราพยายามติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อหาคำตอบเรื่องความปลอดภัยที่ไม่สมบูรณ์นี้ แต่เราก็ไม่ได้รับความร่วมมือเท่าไหร่นัก เราจึงออกเดินทางไปอีกสถานีหนึ่ง สถานีบางซ่อนที่ห่างออกไปไม่ไกลเท่าไหร่ เมื่อมาถึงที่นี่ก็ทำให้ได้รู้ว่าไม่ใช่เพียงเราที่รู้สึกเพียงคนเดียว เราได้มาพบกับกลุ่มนักปั่นจักรยาน ที่ต้องพบเจอกับถนนหลายรูปแบบ
มันเป็นปัญหาเรื้อรังมานานแล้วมันเป็นปัญหาเรื้อรังแต่ส่วนมากมันจะเป็นพวกปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัดเขาก็มีเสียงกิ่งให้อะเสียงติ้งนองติ้งนองติ้งนองให้ต้องย่อมรู้อยู่แล้วกฎหมายอ่ะนะต้องรู้อยู่แล้วไม่ใช่ว่า พอเขาเอาลงแล้วเราวิ่งผ่าไปอ่ะใช่ไหม เขาก็ดูแลฝาเขาจะยกธงไฟเขียวได้อ่ะมันไม่ใช่ว่าโอ้โหแป๊บๆได้เขาต้องดูซ้ายดูฝาใช่ไหมฝามันจะปลอดภัยได้เขาถึงจะเอาลงให้
และลุงแซม ข้าราชการบำนาญที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับทางรถไฟในประเทศไทยอยู่ในตอนนี้ ได้แสดงความคิดเห็นว่า มันไม่มีสิ่งไหนที่จะ100%เราต้องเริ่มต้นจากตัวเรา สิ่งที่เราทำได้คือ เราจะต้องไม่ประมาท
เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณจุดตัดทางรถไฟ คงไม่ใช่เพียงแค่การทำเครื่องหมายสัญลักษณ์ หรือว่าเพิ่มมาตรฐานของอุปกรณ์เพียงเท่านั้นนะคะ แต่ว่าผู้ที่สัญจรไปมาก็จำเป็นที่จะต้องเพิ่มความระมัดระวังควบคู่กันไปด้วยค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมืองด้วยการสื่อสารเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณ ผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ 094-976-1285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับ C Reporter ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ